ยามเช้าค่ะทุกคน วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนเข้าครัวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำเมนู ต้มยำไข่น้ำกันค่ะ ใครเคยกินมั่ง ถ้าใครเคยกินแล้วคอมเมนต์มาค่ะ หนูแหม่มจะพาทุกคนทำแล้วนะ ก่อนอื่นเลยใส่ซุปไก่คนอร์นะคะ ทุกคน รสต้มยำค่ะ 1ก้อนค่ะ หลังจากนั้นหนูแหม่มก็จะมาใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่านะคะ ตะไคร้นะคะทุกคน ใบมะกรูดข่าตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ ในช่วงที่น้ำมันกำลังเดือดผุดๆอยู่นะคะ ทุกคนเราใส่ลงไปเลยเพื่อที่จะให้คนอร์ก้อนของเราละลายดีนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเยอะๆเลยจะได้หอมๆ ใครชอบเมนูนี้คอมเมนต์มาค่ะ เป็นเมนูที่กินง่ายๆ ย่อยง่ายๆนะคะ ทุกคน เมนูนี้อร่อยค่ะ แล้วหลังจากนั้นหนูแหม่มก็จะมาใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปเลย วันนี้เป็นวันอาสานะคะ วันช่วงเข้าพรรษาค่ะ วันพระใหญ่ด้วยนะคะ 15 ค่ำ ใส่ลงไปเลย เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาใส่ผงนัวค่ะทุกคน ใส่ผงนัวลงไป ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ แล้วแต่เรานะ ใครชอบมากใส่มาก ความนัวก็แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่เดือดผุดๆแล้วค่ะ หนูแหม่มก็จะมาใส่พริกแกงค่ะ วันนี้ไม่อยากขี้เกียจตำ ก็เลยเห็นรถเข้ามาพอดีก็เลยซื้อเอาเลยพริกแกง มันจะมีเครื่องครบอยู่แล้วนะคะทุกคน คนให้มันละลาย เมนูต้มยำไข่น้ำของเราก็จะมีสีสันที่แบบว่าจัดจ้านหน่อยนะคะทุกคนนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เริ่มหอมด้วยแหละค่ะ นี่ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ชิมรสดูค่ะทีนี้โอเค เดี๋ยวขอเพิ่มเกลือสักหน่อยนึงนะคะทุกคน เพราะว่ารสชาติยังไม่ได้ที่ แล้วส่วนผสมเราก็มีแค่นี้นะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้มีกลิ่นคาวอะไรมากมาย เพราะไข่เนาะ มันเป็นเมนูไข่ ซึ่งกลิ่นคาวมันก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ เมื่อได้ที่แล้วค่ะทุกคน หนูแหม่มก็จะมา ใส่ไข่ที่ตอกไว้แล้วนะคะจำนวน 8 ลูกค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นไข่ ต้มยำไข่น้ำค่ะ ตุ๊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 ลงไปเลย นี่เมนูนี้ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้ขอเป็นมังสวิรัติก็แล้วกันนะ วันนี้เป็นวันพระด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะทำเป็นเมนูที่ง่ายๆ แต่ว่ามีความแซ่บอยู่ในตัวนะคะทุกคน มันก็จะผุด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 ไข่สีขาวมันก็จะเป็นสีขาวลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ ไข่แดงมันก็จะเป็นก้อนๆกลมๆ เราจะไม่ทำให้ไข่มันแตกนะคะ เพื่อที่จะตักใส่ถ้วยกินแบบหนึบๆนะ อร่อยมากๆ ต้มไปประมาณสัก 7 นาทีแล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมอื่นๆ ก็อย่างเช่นหนูแหม่มก็วันนี้จะใส่ เป็นผักบุ้งแก้วนะคะ ทุกคนนี่คือ เครื่องเคียงของเขานะคะ จะทำเป็นเมนูต้มยำ ไข่น้ำใส่ผักบุ้งแก้วค่ะ ทุกคนเอ้ย เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยด้วยนะ นี่ไข่ก็ได้ก้อนแล้วค่ะทุกคน นี่ไข่ได้ก้อนแล้วค่ะ เป็นก้อนไข่ก้อนมันเลยนะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนอยากให้ทุกคนมีกลิ่นจมูกออกมาถึงหน้ากล้องเลยจะได้เห็นไปด้วยกันนะคะ ทุกคน แบบว่าสุดๆเลยอะน่ากินมาก ขอขยับกล้องนิดนึงนะ หอมนัวเลยล่ะทีเนี้ยทีนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ใกล้จะครบ 7 นาทีแล้วนะ นี่ค่ะ ไข่มันยังเป็นแบบ เด้งดึงเด้งดึงอะเนาะเนี่ยมันยังไม่สุกนะ มันยังแบบยังเป็นแบบ ยังไม่ถึงยางมะตูมอะเราจะต้องรอให้มันถึงยางมะตูมก่อนเราจะใส่เครื่องเคียงอื่น นะคะ ได้เวลาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวทีนี้หนูแหม่มก็จะมาใส่ผักบุ้งแก้วลงไปค่ะ ใส่ส่วนผสมสุดท้ายของเราเลย คือผักบุ้งแก้วค่ะ ใส่ลงไปเลย ช่วงนี้เราไม่ต้องคนนะ แค่กดลงไปให้มัน โดนน้ำนะคะ มันก็จะ เซตตัวของมันเอง ผักบุ้งแก้วอ่ะไม่ต้องลวกนาน เพราะว่าเดี๋ยววิตามินมันจะออกหมดนะ มันจะกินไม่อร่อยนะคะ ทีนี้ได้ที่แล้ว กดลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็ จะได้กินของอร่อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่ผักชีใบเลื่อยกับผักชีไทยนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย ให้มันหอมๆ ก็จะเป็นรสต้มยำกุ้ง รสต้มยำไข่น้ำค่ะ เสร็จแล้วเมนูของเราง่ายไหมคะทุกคน ถ้าง่ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เอาไปทำตามด้วยนะทุกคน ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีเด็ดของเราสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูแหม่มจะปิดแก๊สก่อนนะ ปิดแก๊สก่อนเลยค่ะ เพราะว่าผักนี่มันจะ มีความร้อนอยู่ในตัวนะ เราปิดฝาหม้อไว้มันก็จะได้ความร้อนนะคะ ทีนี้สุดท้ายท้ายสุดก็จะมาบีบมะนาวค่ะทุกคน มะนาวต้องทำแบบนี้นะ จะได้ไม่มีเมล็ดนะคะ ทุกคน หั่นเฉียงๆนะคะ แล้วก็บีบลงไปเลยค่ะ บีบลงไปให้หมดเลย1ลูกนะคะ ทุกคน ใครชอบเปรี้ยวกว่านี้ใส่2ลูกได้นะคะ ทุกคนนี่ ได้แล้ว หอมกลิ่นมะนาวเลยค่ะทุกคน แล้วทีนี้ก็ปิดฝาค่ะ เสร็จสิ้นขบวนการคลิปนี้ก็ ทำกับข้าวกินง่ายๆ เป็นเมนูมังสวิรัติที่กินง่ายอร่อยด้วยย่อยง่ายด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ทุกคนนี่ เปิดออกมาหอมๆ ก็จะได้เมนูที่ พร้อมกับรับประทานมื้อเช้ามื้อกลางวันได้ค่ะทุกคนนี่ เสร็จแล้วค่ะ ไปทีนี้เราจะไปตักไปทำบุญด้วยกันนะคะ คลิปนี้ถ้าหากว่าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เอาไปทำตามด้วยนะคะ เมนูต้มยำไข่น้ำค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็เลิฟๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ